โอ้เปลี่ยนชุด
ตัวตัวเป็นไก่หัวเป็นควาย เอาหัวไก่ไหม
ชุดอย่างเด่นชุด เอ้ยแต่ว่าผมว่าสีเหลืองน่าจะน่าจะเนียนอยู่
<laughs> เนียนเหรอ
ไม่รู้ นี่
บอกเลยเนี่ยการแต่งตัวเราประการ เนียนแน่นอน มั้งนะ
เนียนสำหรับทีมตัวเอง แบบนี้ต้องลงไหนครับ ไอเกาะเกาะล่างนี่ของไม่ค่อยมี ผมเคยลงละ
เออลงลงลงนี้ครับขอแบบครับ <laughs> ฟังแบบมันก็มีของอยู่ ไอ้เลยคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเขาเกมช้าเหรอ
น่าจะครับน่าน่าจะเข้าช้า ผมว่าลงสุดแมปน่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดละตอนนี้
ครับ
เพราะเดี๋ยวเรากระโดดลงกันแล้วเขาลงสุด สุดแมปนี่คือ <laughs> เดี๋ยวตามกันไม่ทัน หรือว่าเขาหลุดไปแล้ว
อ่ะ
กลัวอย่างหลัง เอ๊ะ
เขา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 ช้าขนาดนั้นเลยอ่ะ
ผมก็ไม่รู้อ่ะเขาเขาหลุดเหรอ
น่าน่าน่าจะหลุดมั้งครับ
เรียบร้อย
อ๋อ เรียบร้อยสองคนอีกแล้ว
จี้
แต่
หิวข้าว ตั้งแต่เมื่อคืนผมยังไม่ได้นอนเลย
นะครับนอนนอนนอนประมาณตีหนึ่งเมื่อคืน
ผมลงแรงเอาลงแรงเอาวีอยู่
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ดูดูอนิเมะอยู่
เฮ้ยผมดูดูดูตั้งแต่ตอนห้าทุ่มครึ่งแล้วเรื่องเดียวตอนเดียวแล้วก็ นี่เลย
ผมผมรู้นะเรื่องอะไรมูโจคุเทนเซใช่ไหม
ใช่
เกิดเกิดชาติที่ตั้งเทพอะ
ใช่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 
ฮ่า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  รู้นะ ซึ่งผมก็ดูแล้วนะ
ดูอยู่เรื่องเดียวช่วงนี้ผมอะ เอ๊ะทำไมไม่ได้ยินเสียงเกม
โอ้โหมันดูทุกเรื่องอะตอนเนี้ย ผมดูเรื่องเก่าๆด้วย
นะ
แล้วมาเอามาทำภาคสองด้วย รู้จักนี้ไหม เอ่อยอดกุ๊กแดนมังกรอะ
โอ้เก่าเก่าจัดเลย
บะหมี่มันดีดฟันนะฮะ
เฮ้ยไม่มีของอะไรเลย เฮ้ย
มีของอยู่
ผมว่าเราเหลือกันสองคนจริงจริงจังละ
ใช่ ใช่ใช่แน่
เก็บกระสุน เอ เค ไว้เผื่อใส่ซันไน
ๆไม่อยากเอ้ยผมเจอคา ไม่อยากให้ดาบมันปัดกระสุนได้เกมเนี้ย
ปั่นกระสุน ดูหนังเยอะไป
<laughs> ดูดูการ์ตูนเยอะไป อยากปัดคิริโตะอะ คิริกายะ
ล่าล่าสุดเป็นง่อย
ฮะ
โดน อาการของอาการของคนที่เล่นเกมอยู่แล้วแม่มาชักปลั๊ก
ฮะเรียบร้อยเลยหลุด
เฮ้ย
ไอ้นิวเขามานี่สิ
ไม่
ตรงนี้มีสโคปสาม ระเบิดผมเยอะมากเลยเยอะเยอะจนล้นเลยแล้วเนี่ย
กลัวไม่ได้ใช้ กลัว อืม
เอามาผ่านเล่นดีกว่า
อุ้ย
จัวเลย
เอ๊ะสโคปสามโอ๊ย ดวลกับบอทเฉย เอาเรื่อง
ผมยิงไม่แม่นเลยอะ คืนนี้
ผมใส่ red dot อะ
ใครไม่ได้เก็บก่อน
ปืนพวกนี้ผมเอาไว้สเปรย์อยู่แล้ว ไม่รู้เขาสอนผมมา เขาก่อนใส่คูณสองคูณสี่ก็ เขาบอกให้ใส่เป็น red dot ไม่ก็เป็นไอ เป็น holo
ผมถ้าคูณสองมากกว่า ถนัดมากเลยอะ แล้วแต่คนอะจะเล่น scope ไหนอะ บางคนเนี่ยยังเล่น scope สามทั้งเกมเลยอะ ช่วงช่วงนี้มีการแข่ง PUBG พี่ได้ดูไหม
ไม่ได้ดูเลยครับ เพราะมันไม่ใช่เป็นเกมหลักอะมันไม่มีเพื่อนเล่นด้วย
อืม
<laughs> หลักๆคือไม่มีเพื่อนเล่นด้วยก็คือแบบ เออนั่นนะ
ผมมีเกมนะแต่ว่าแบบ เล่นไม่ได้ผมคอมมันกาก
เอ้ย จี้เอ้ายิงยิงผมเหรอ
จีไม่ใช่ไม่ใช่บอทบอทบอท คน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 
ผมไม่มี scope
คนคนนี้คนนี้คน ตะโขบสามไง
scope scope สามอยู่ไหนหาไม่เจอ
ผมไปเอาให้ก็ได้
หาไม่เจอ วิ่งวิ่งวนแล้วหาไม่เจอ
เอาจะยิงเหรอตะโขบสามนี่ นี่ไง ผมนอนเลยต้องผมนอนเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้เฉียวหัว
ผมยิงมันเอง ทำไมมันยิงอยู่พี่วะ
อยู่ไหนวะ
เจอแล้ว
อ๋อ บนเขา
บนเขาก็มี ตรงเนินนี้ก็มี อยู่บนเขาก่อนแล้วกัน
โอ้
บอดบอดบอด
อยู่ตรงต้นไม้ใช่ไหม น่าผมเห็นละ แต่ไม่แต่ไม่มี
ใช่
scope
ผมเก็บสโคปไปให้แล้วกัน
ได้ red dot ยิงก็ได้วะ <laughs> เฮ้ย มีคนวิ่งมาสองตัว สองตัววิ่งมาตรงนี้ โอ้บอท โอ้ก็นึกว่าคน ตกใจหมด เอามียิงมาอีกเหรอ ไหนเอ่ยสโคปยัง นี่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
สโคปเปิดทิ้งไปไหนวะไม่รู้ แถวนี้แหละ
อุ๊ย
เอาอยู่นี่
โอ้
ไปเสียงข้างหน้า
อันนี้คูณสอง คูณสาม
คนสามอยู่เมื่อกี้
ไหน ตาบอด ตาบอดหาไม่เจออ๋อนี่ไงเจอละ
เนี่ยนี่ ข้างล่างนี่เติม
โอเค
เออ
ตาบอด
ไปไหนของมันแล้วเนี่ย ล่าดีกว่า คนหายไปไหนหมดแล้วล่ะ โอ้ไปเล่นไฮกราวดีกว่า
ไป
ผมนำเอง
ระวังรถผมล้มแค่นั้นแหละ
มันตกมาสายตายด้วย
เออผมผมเป็นคนผมเป็นอย่างบ่อยเลยอะ
I believe I can fly.
นี่อะ นี่อะเรียบร้อย <laughs> นี่
กำลังไปช่วยอยู่นี่แหละ
บอกแล้วไม่กล้าขับมอเตอร์ไซค์
นั่งกับผมก็ได้มา
เฮ้ยชนชนกันเองนี่ฮาเลยนะ
ไม่หรอก
คอนเทนต์
ไม่มีทาง
โอเคแล้วก็เอามีมีฮิว มีฮิวใหญ่ไหมฮะ โอเค ฮะ ผมยังไม่ได้เลย โอเค โอ้เขียวผมไม่ใช้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
กลัว กลัว รถยนต์ไหม
เออไม่ผมผมเก่งแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ย ไม่ล้มหรอกไม่ล้มหรอก
พื้นมันสูงกว่า
ขับเล่นดีกว่า
นี่ไปกินน้ำไม่ได้สักที
ได้ยินอยู่
โอ้ ไม่
โอ้ผมไม่เข้าอ่ะ ถ้าเข้ามันจะเท่มากเลย จะดูเท่
กว่าจะได้กินน้ำอัดลม โอ้อยู่ในวง แจ๋ว
Nice เราไปโบสถ์ไหม ไปโบสถ์
ได้ครับกำลังลง บร
ของมันยังหมดแล้วเนี่ยระเบิดหมดละ
วงแค่นี้ โอ้ใหญ่อยู่โอ้ใหญ่อยู่
เราไปกลางวงดีกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่อะ
ไม่ผมผมเก่งแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ย ไม่ล้มหรอกไม่ล้มหรอก
ไม่ล้มหรอกไม่ล้มหรอก
ไม่เหี้ย
นี่
มันบั๊กเฉย ไม่มีอะไรหรอก บั๊กบั๊ก
โอเค
ตายนะ บั๊กนี่เกือบตายนะ มอเตอร์ไซค์นายทำให้ฉันดูแย่
เรียบร้อยไม่เป็นไรหรอกไม่ล้มเรียบร้อย เกือบไปคู่ อ๋อต่อเหรอ ได้เหรอ
ไม่ประมาท นิดหน่อยเอง
เอาโหเหลือแค่เหลือแค่ไม่ถึงวิก็กินน้ำไปละ โอเคโอเคเดี๋ยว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 
การจอดแบบเท่
หล่อเท่อีกแล้วเหรอ หล่อเท่อีกแล้วเหรอครับนี่อีกแล้วเหรอ
เหลเหลท่อ ไม่หมายความว่าหล่อเท่ก็ได้เอาเป็นเหลท่อนั่น พาก็แบบ
เพื่ออะไร
เหลเหลแล้วกัน
นะว่าล้มป่องสุดท้ายของเกลือมาก
โอ้เราไอ้ดอกนี่มา ทุกคนไป
เฮ้ย
ไอ้ดอกอีกแล้วไอ้ดอกอีกแล้ว
เรามีคูณแปดเราเราเล็งหัวมันไหม โอ้ airdrop ตกหลังมาเอ้าคูณแปดไม่มีนี่หว่าลืม
ผมไปคนเดียวพอ ผมไปคนไปคนเดียวพอ
โอเคได้ได้ ระวังล้ม
เออหลบหรอก
โคม
ผมมันได้ไอ้ดอกไปอ่ะอยากรู้ว่าได้มันได้ฟืนอะไรไป โอ้โหนั่น คนอีกคนอีกคนอีก
อุ้ยอุ้ย เห็นละผมเห็นละสองตัว
สามตัวเลยมั้งน่ะ หน้าเรา
เออ
น็อกหนึ่ง เจ็บมาก ผมเนี่ยแหละเจ็บมาก เอายาเอายาเอายา
ไม่ไม่ต่างกัน
มันไม่เห็นผมหรอก เห็นละ เจ็บเจ็บ
อ๋อ
น็อกหนึ่ง
ผมช่วยซ้
เหมือนมันหล่ออะ จุกเหมือนเก่งอ่ะ
ำยังไม่ตายอีกเหรอ
ได้แค่นี้แหละ เหลือคนอยู่เหลือคน
โอเค
ไกลๆปะ
เออ เออเฉียวยิงมาจากไหน
ตรงนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตายตายหมดตายหมดตายหมด เหลือบนเขาเหลือบนเขา เขาตรงนี้
ร้อยเจ็ดสิบ
เขามาซ้ายเขามาซ้ายเขามาซ้าย เขาซ้ายลงมาแล้วไปตรงหมู่บ้านเห็นไหมเมื่อกี้นี้
ไม่เห็นละ โอ้ ชิบหายเอ้ยเฮ้ย
บนเขาบนเขา
อีกห้าตัว
ต้องเข้าวงแล้วเนี่ยเราอะ
นั่นแหละ
โอ้ต้องอ้อมซ้ายว่ะ มีตัวอ้อมมาตัวนึงอ้อมซ้าย อ้อมซ้ายมาตัวนึง ไปซ้ายดีกว่า จะตายจะตายหมวกจะแตกจะตาย
ไม่ต่างกันผมผมยิงบวกสอง เออ รถมารถมา
ประมาณนั้นเรา เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
รถเป็น
ข้างหน้าข้างหน้า
เออ เออผมล้มผมโดนตัวไอตัวรถเมื่อกี้ยิง หลับ
ไม่ไหวไม่ไหว
ได้ที่สอง มันเหลือมันเหลือกี่คนน่ะ
สอง
อ๋อ เมื่อกี้จากเจ็ดนะ